โอ
นี่
้
นั่นนั่นนั่นมันเป็นก้อนเลยครับ เห็นบ่
จริงเหรอ
เป็นก้อนเลย
หืมข้าวเหนียวอยู่ไหน
อืม
เออไม่เคยกินมาก่อน เออใช่ทำไมปูมันเป็นแบบนี้
เราสาม นี่ปูแดงของเรา เราจะทำการ น็อกซะก่อนเด้อพี่น้อง น็อกให้เพื่อน เดสมอลเล่ซะก่อนเพื่อไม่เป็นการทรมานจนเกินไปเฮ้ย ชื่อว่าฉันเห็นอะไร เหมือนจะเห็นไข่ เราชิน็อกก่อนแล้วเราจะสิไปล้างเด้อ มันจะกัดข่อยเวลาพี่น้องเอ้ย เทลงรูปพ่อวะ ลองให้เพิ่นเสียชีวิตก่อนอุ้ย <laughs> โดนน้ำแข็ง ความเย็นเข้าไปถึงก็หงายหลังตูมเลย กิโลละสามร้อย <laughs> กับบ่แปลกนะครับมันหากินง่ายเนาะ มันต้องคุดเอานะครับ ปูแดงหูอยู่เลิกเป็นเม็ดเลย แล้วมันบ่ได้อยู่ตามท้องนานะมันจะอยู่ตามโคกตามป่า รสชาติดีมากขอบอกเขาว่านะ แต่ผมก็เคยกินตอนตั้งแต่พูดตอนยังน้อยพูดอะใหญ่มาก็บ่ได้กินเลย
อืมตอนนี้เฒ่าแล้ว
อืม เอามาเฮ็ดให้เมียกินเมียบ่เคยกินพี่น้องเอ้ย
เคยกินแต่ปูนา
นี่เรียบร้อยน็อกเสร็จแล้วชู เดี๋ยวน็อกแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดครับ แล้วก็ไปเข้านี่หลังจากล้างแล้วก็จะ
กินเต็มคำเลย
สวยๆอย่างนี้เลยนะ ลักษณะของมันก็สิประมาณนี้เด้อกลมๆจักหน่อย พี่น้อง อืม กลมๆกลมๆ เป็นของหากินยาก ที่แพงมากโลละสามร้อย เลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเอาไปอบกันครับเอาไปอบท่าเบิ่งกัน ไป
คืนชีพหมดแล้วนะ
เราจะอบ หม้อลมร้อนเอาเลยนะขี้เกียจดังไฟนะครับขี้ค้าน
อุ้ย
อบเอาเลย
ตื้นมันแหละ อุ้ย
ใส่เกลือนิดนึงเด้อ ให้มันมีรสชาติจักน้อย
ไป
เราก็ทำการอบนะจ๊ะ
ชึบ
ตั้งเวลา
พักได้
สักแป๊บ เดี๋ยวค่อยมาดู เอ๊สุกแล้วครับผมเรามาดูกันครับมันจะเป็นยังไง
ตัวใหญ่ๆนะ
อืมตัวใหญ่ๆเลย ตัวใหญ่ๆเลย อู้
ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ
ไข่นะครับ มันจะมีไข่สีส้มๆแดงๆเด้อ ข้างในมันจะเหมือนกับ ปูนาปูดำนะครับ
อู้อันนี้มันมันมันบังเฉย
นี่ ไข่มันอยู่ข้างในนะครับ นี่ นี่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  เห็นไหม
ๆอู้นี่ไง
อืมเห็นไหม ไข่มันจะเป็นเม็ดกลมๆแดงๆเลยนะครับ
โอ้หนูก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันทุกคน
อืม อืมใครบ่เคยเห็นเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวให้น้องเป็นซิมเบิ่ง เดี๋ยวได้
โอ้มันเป็นเม็ดอย่างนี้เลยทุกคน
อืมมันเป็นเม็ด
เม็ดอย่างนี้เลยอ่ะ
มันเป็นเม็ดเป็นก้อนกลมๆคือไข่ปลาเลยนะ
อืม อืม
คือไข่ปลาเลยนะ ไหน
มันมาก
รสชาติ <laughs> สมกับโลละสามร้อยเด้อพี่น้อง อืม
มันจะเป็นถุงห่อห่ออยู่ข้างๆอย่างนี้เลยเนี่ย
ต้องลองต้องลอง อืม ต้องลองต้องลองใครบ่เคยกินต้องลองนะครับ
เนี่ย
ปูแดง เนี่ย มันจะเป็นไข่
โอ
นิ้วนั่นนั่นนั่นมันเป็นก้อนเลยครับ
้
เห็นบ่
ชิมนะ
เป็นก้อนเลย
หืมข้าวเหนียวอยู่ไหน
<laughs> โคตรดี
ไปกินกันทุกคน
โคตรดีโคตรดี
อร่อยมาก
ต้องลองต้องลอง
หืมมันมากเลยอ่ะ
ใครเคยได้กินก็น่าจะฮู้นะครับ ว่ามันเป็นรสชาติอะไรนะ อธิบายบ่ถึกแต่ว่า
ครั้งแรกของหนูนะ
แซ่บแซ่บ
ครั้งแรกเลย
แซ่บบ่ อืม
อุ้ยมือฉันเหละ
กินดูซิ
บอกเคยกินมาก่อนบอกเลยอันที่ว่าเซฟเซฟอ๋อรู้
อืม อืม เธอ ใช่
ใช่
เอาตีนนี้ก็ได้ตีนงัดออกมาเออ
โลละสามร้อยพวก
อืม โลสามร้อยนะ
โลละสามร้อย
เธอดูจีกดูเนี่ย ข้างในมันเป็นไข่นั่นนะ ตรงตรงขาวๆนะเออนะเห็นไหม
โอ้นี่หรอ
เนี่ยไข่
บ่แข็งแล้วเนาะตรง โอ
ไข่แดงๆเลย
้
เอา
แล้วก็กินได้เลยปะ
จัดไป อืม
อืม
มันแตกปั๊บแต่
อื
<laughs> แล้วมันแบบ
ม แข็งๆเนาะ
เออ อร่อย
อืม
อืม
เออไม่เคยกินมาก่อน
<laughs>
เออใช่ทำไมปูมันเป็นแบบนี้
โลสามร้อยโลสามร้อย
อ้วนอืมสมพอมันจงแพง
อืมจัดไป
อ่ะแม่ปกติ
มาเด้อกินข้าว
ปกติเขากิน